หอมถือกินไฟแหน่มันก็หอมตัวเดี๋ยวให้แม่น้องไอ้เฮ็ดอันจิ้มหอยกันเด้อครับ
ป้าเบิดนั่นละ
เปียงหนึงก็ เปียงหนึงก็ท่าเกียร์ กิน
<laughs> ถ้าเจีย
สิบ่คักโพด
เจ้าอยากถ้าเจียโอ้ย หอมห่วยๆ
หอย
หอมหอมห่วยๆเลย
ก็อาจจะปลาดุกสี่ตัวหาตัวก็บ่ปานเนาะเตรียมเคียงผู้เลือเลยนี่
ลูกโดดใบบักโหดจ้ะ
หอม
เป็นนี่เส้นนั่นแน่นี่แน่แล้วบ่นี่
เคียงแล้วยุบเดียวเลยเด้บัด
แซ่บแล้วจ้ะ
ผ่านแล้วบ่
ทานแล้วใส่มันหมดจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า
สวัสดีครับสวัสดีตอนหนึ่งเที่ยงครับพี่น้องสวัสดี เอฟ ซี สุหมองสุวรรณพอดีพอรุ่นเลยไปแง่งเบอร์โทรให้ เอฟ ซี เพิ่นได้เบิ่งได้เห็นให้พี่น้องเฮาเที่ยวเพิ่นคิดฮอดคิดถึง
แม่
เพิ่นก็สิโทรมาเล่นนำครับมื้อนี้ก็ อาหารจานเด็ดครับมื้อนี้
ลาบปลา
ปลาดุกใหญ่
ก้อยหอยจ้ะ
เป็นไง
ปลาดุก
ปลาดุกตัว
ป้าหน้า
ใหญ่
ใหญ่ๆที่พรุ่นได้กับเมตุ
คิดว่าโลอยู่ดอก
เบ็ดติน่ะ
ป้าหน้า
โลหนึ่ง
วันบ่ขาดโลหรอแม่น้องไผ
ป้าหน้า
ถึกเบ็ดติ
แม่นถือเบ็ดใส่ก็มีตู้นั่น ถ้านี่ตัวเละตัวเละนี่บ่แม่นนั่นอื่นไกลเด้อครับนี่
ต้มบักหอยพอน้อยจ้ะ
ต้มหมกหอยพ่อน้อยพอดีไปเอาแหนแดงไปพ่อน้อย ซอยเดิมก็เลยเพิ่นเลยเอาหอยให้
หอยปาก
เอาจังได๋ก็มากินก้อยหอยลาบปลาดุกน้ำวัยรุ่นน้ำทีมงานนะครับ เห็นว่าสุดใส่สุดขวา
ไก่หีบ ไก่หีบเลย
โซก็มีตู้เดียวว่าโอ้ยคันมีสั่งมันเอาสั่งมาสั่งเบิ่งเนาะ ว่ามันสิบ่หลุดโลเนาะ
สร้างกับมีอยู่ได้อล่ะสองอันสามอันพุ่น
แต่อยู่ในบ้านเอ้า ยังบ่ยังกันย่างแม่น้องไผ ผู้บ่าวผู้สาวคนมาแล้วพี่กับน้องคนมา กระปุกลูก นี่ครับ เอาละเอาละเอาละพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วพอแล้ว จังสี่เราคันเห็นกล้องไม่ออกมาแล้วตัวเพิ่น บ่ได้ไปท่านไปหาหนูพาเขาไปหาหนูอยู่ ย้อนหลายย้อนหลายย้อนละ บ้านเฮาก็บรรยากาศก็เสียมแต้มคือฝนที่ตกนี่แหละครับบรรยากาศ อึมครึม เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดอยู่พร้อมนี่แหละครับ อากาศเปลี่ยนแปลง ก็ระมัดระวังไปหนามาหลังก็ฝนตกฝนลงก็เฝ้าห่มของเงาครับ เฝ้ากับบ้านกับเฮียนห่มผ้ายางไว้มันสิเป็นหวัดเนาะ ไอห่วยห่วยอยู่
ต้องเอา
ระวังเด้อมันร้อนอยู่
ต้องเอาใส่มันออกน้ำแต่ว่า
เอาใส่เอาตามันออกนั่นละ
เดี๋ยวเสียวหัวดอก ตามัน
เอาว่าเสียวนี่มาใส่อัน
จิ้ม
นั่นมันดิ
งงเลยบนที
หัวมันดิ เนาะ
นี่แม่เราได้ยินว่าลาบปลาแล้วเอานี่ไปเรื่อย
เอาใส่เอาตาออก
เอายัง
บักดินฟ้า
ลิ้นฟ้ามันก็เข้ากันเป็นยังไงไม่ตู่บางคนก็มักเผาบางคนก็มักกัน ดิบก็แล้วแต่สิความมักเนาะ
เดี๋ยว เดี๋ยวแม่น้องไฟปิ้งแล้วกัน
จึงไปย่าง
แม่น
เผาอย่างน้อยแหละมันยังหอมถือกินไฟแหน่มันก็หอมตัวเดี๋ยวให้แม่น้องไอ้เฮ็ดอัน จิ้มหอยกันเด้อครับ แม่น้องไผว่าจัดเมนูเด็ดเบิ่งเพียงเฮาก้อยหอย
เป็นหน่วยแล้ว
แม่นก้อยหอยก็แซ่บอีกแบบหนึ่ง
มันก็กัน ลิ้นฟ้าแม่น้องไอก็เป็นหน่วยแล้วแต่ว่ามันทันได้
ท่านได้พอกินติ
ใหญ่ทันได้ใหญ่
โอ้
ลิ้นฟ้าคนหลายล่ะ
คันแม่นอันคันมันเป็นเหล่ามาลอกมื้อนี้เด้อสิซื้อละอันสิ้นมาลาดมาลาบดอก
ตอกต้อนตอกต้อนอยู่หั่นแต่ว่าบักนาวได้กินแล้ว
เด้พวกเราได้กินแล้ว
เจ้าสิเป็นผู้ซื้อศีลแม่นบ่
อืม
แม่น
เป็นหน่วยตอกตอนตอกตอนอยู่หั่นล่ะ
ผู้ใดสิโอ้บ่สิว่า
มันสิใหญ่ให้บ่
เตี้ย
รอเบิ่งเด้อพี่น้อง
อืม
สิได้กินซี้นบ่เฮา
คือบ่เตี้ย
คันมันใหญ่สิได้กินซี้นแล้วนะ
<laughs> อย่าไปซื้อเอาบักลิ้นฟ้าเฮียนอื่นมาเด้อล่ะเตี้ย
บ่ว่าสิ
นี่ล่ะหน่วยมันบ่สิว่าเด้เพิ่นจะกินสิ้น
นี่ล่ะบักลิ้นฟ้าข่อย แลกกับซี้นโลหนึ่งอืม
โอ้มันครับ
มันจวดๆเลย
ลาบจักเปียงหนึ่งสิกินมันได้เมตัว
เอ้า
เปียงหนึ่งก็
ป้าเบิดนั่นละ
เปียงหนึ่งก็ท่าเกียร์ กิน
<laughs> ถ้าเจีย
สิบ่คักโพดติ
เจ้าอยากถ้าเจียโอ้ย
อืม
เนี่ยก็ลาบหมดเราถอไปให้รุ่นนั่น
โธ่โธ่โธ่ นี่คุยแนวว่าติ
แม่น เอาออกเอาอันเนี้ยเอาอัน นี่หัวนี่ก็บ่ได้เด้มันแข็ง
แม่นก็ที่ แม่นของไผแต่เก่าเอาแต่เนี่ยมันล่ะ
สิใส่ก้านกล้วยบ่ซั่นเด้ข่อยว่า
บ่ว่าใส่ดอกแต่ปานนี้ก็สิปานใดแต่ข่อยยังว่าอยู่ เอามีตัวอย่างกันประมาณนี้สมควรบ่แล้วครับนี่แหมซีแหมอยู่กันก่อน
อัน ไฟลุกนี่บ่แม่นหยังเด้มันมันย่อยลง นี่
หอมห่วยๆยังว่าเป็นแต่กินกับ
<laughs> ห้อยเกียร์ติ
ข้าวสิว่าคักแม่นถ้าเกียร์น้อยสิว่าคักบ่ติซั่นเด้
เดี๋ยว
หอมสุกตัวนี้ไว้ตัว
สุกแล้วเด้
หึ
สุกแล้วเดี๋ยวสิเอาไปแม่น้องไผ่แกะ
โอ ยบ่ดู หอมห่วยๆอยู่ บ่ดูหน้าบ้านเฮาก็ถือว่าใหญ่สุดๆแม่นตัวนี้แหละครับที่ใหญ่รุ่นได้มานี่ถือว่าใหญ่อลังการอีหลี ฮะไปแกะ
ไป เดี๋ยวไปแกะแล้วก็
ลาบตัวตี
ลาบ
ได้เวลามาแกะเอาได้ครับนี่
แกเอาแต่เนื้อจ้ะ
ป้าจะว่าสิสุดถาด
ป๊าดมันคักมันแน่
โอ้นี่ลาบหอมเนาะ
เอาแต่เนื้อจ้ะก้างบ่เอา
อยู่บ่ว่าติ
สมัยตะกี้ลาบทั้งก้างทั้ง
ใส่หัวพร้อมหมดแล้ว
อันบ่อิ่มแล้ว
อืม ก้านกล้วยตื้มหมดแล้ว
อันบ่อิ่ม
อันนี้มันตัวใหญ่เอาแต่เนื้อเนื้อ
สุกสุกดีอยู่ดอกเนาะ
สุกจ้ะ
ทางนี้มันหอยครับนี่ นี่ก้อยหอย
ก้อยหอยจ้ะ
ทั้งก้อยทั้งลาบสองเมนูครับมื้อนี้
แม่น้องไอกำลังปรุง
ก้อยหอยจ้ะ ข้าวคั่ว ป่นจ้ะ นี่ชูรส น้ำ น้ำน้อย
หอมใหม่ๆ ผักหอมหอมห่วยๆเลย
โอ้หอมห่วยๆเนาะหอมข้าวคั่วนี่
ซิมกันนะประตู
ที่มันมีตัวคือบ่
หอม
เดี๋ยวเอาอีกก็
อืม คำอย่างนี้ลองมือดูสิ
แซ่บ
จับไป
เหมือนว่า
จางเข้ม
พอดี
นี่
พอดีเนาะ
เอาพอดีโอ้หอมข้าวคั่วหิวข้าวยาวๆแล้ว
พอดีแล้วพี่น้อง เป๊ะเลย มา
แม่น้องไผ่กำลังฟักพร้อมสิแล้วล่ะครับนี่
ขอใส่เนี่ยจังไร
เดี๋ยวบุรถก็เป็น ได้ปรุงได้แต่ง คือว่าอย่างฝีมือดีอยู่สุก อ๋อแต่ปลาดุกสี่ตัวหาตัวก็บ่ปานเนาะเตรียมเคียงผู้เลือเลยนี่ คือว่าย่างนี่สุกดีอยู่
อ่ะพอแล้ว
พ่อเอาเลย
น้ำปลาแดกจ้ะ
อุ่นน้ำปลาแดกพร้อมไป
ต้ม น้ำปลาแดกลงพี่น้อง อีกจักหน่อย
พอประมาณพอคุยติดกับเขาจักหน่อยนี่ว่าติ
แม่นจ้ะ ชูรสจ้ะ แถม
แถมจักหน่อยจังนัว ใส่โอ้ผมซ้อนนี่เป็นไงพี่น้องเท่าเนาะท้องข่อยห้องออกวันนึงมัน
เกลือ เกลือจักหน่อย
ท้องนี่
ใส่หลายบ่ได้
ห้องบ่อยากไอพี่ไอ้น้องเท่าเนาะห้อง หิวข้าวเพิ่นน่ะ
พริกจ้ะ ข้าวคั่ว
ที่เด็ดนี่ข้าวคั่วหอมๆนี่
ปลาจ้ะ
ฟังฟังไว้ก่อนว่าติเดี๋ยวมันสิเลยหาเที่ยน่ะปลาแดกมันมาว่าติ
บักนาว <laughs> น้ำปลาแดกบ่แน่เด้ปลาแดกประตู
ของแท้เด้ว่าติ
ของแท้
อืม
<laughs>
มาอยู่ดอก
อืม
น้ำปลาแดก
ใส่หลายแล้วห้องน้ำพุ่นเด้
<laughs> ซ้ำงวดหนึ่งข้อยได้กินว่าเจ้าอย่าใส่หลายอย่าใส่หลายปานนั้นพอดีแล้วเฒ่าปานนั้น มาเอาเบิ่งกินเบิ่งโอ้ย เสียมีตู้ไข่เนาะซั่นดอก
หอมห่วยห่วยแล้วพี่น้อง ลูกโดดใบบักโหดจ้ะหอม หัว สะระแหน่ หอมเปรย์จ้ะ ใส่ฟังๆกัน
ฟังมึงก่อนว่าติ โอ้ยอย่ามันบ่ได้กินเนาะเมตู เมตูนางเกียเตียงแกนั่นพอรุ่นถอยออกท่าน ปิดของท่านพอดี เตียงเบียง
เกือบแม่ทองไฟหงายหลังนั่งแบบ
แม่แม่น้องไฟไงหลัง้
โอ ยไปตัว
ไม่ได้คิดเลย
อย่าเป็นวันยังก็ลาบปลาเฮา
มานั่งแจเดียวกันแหม
เออ
แม่แม่น้องไฟไงหลังเลย
คือว่าไงก็ดี คันซุว่าไงปึ๊บนี่ขาเฮาสิเตะเตะหม้อ
เรียบร้อย พุ่นแล้ว
พูดเราก็หมอแจ้ง
แกงเลยเด้
คอยฮอดหม้อพุ่นแล้ว
หมดแล้ว
อืม
แต่ว่าที่แต่ว่าที่
เตะหม้อเตะหม้อลาบปลาเลยแล้ว
ที่จับหมอน่ะปลาไปน้ำแม่ก็เดี๋ยวเบิ่งแม่
ไปบ่บูตกเข้ามา
แม่น้องไปซิมก่อน
เอาซี่มือนะซี่แบบตกเข้ามามึงดู
กำลังงอยงอยงอย
ภาพเพิ่นเห็นบ่เนาะว่างั้นเนาะ
บักนาวอีกจักหน่อยจ้ะ
อืม ก็ว่า หลงปิดท่านว่าปิดพอดีข่อยตกเข้ามา อืม เตียงวืบขึ้นรถเนาะโอ้
เจอกันนะ
น้ำปลาอีกจักหน่อย
เอา เป็นได้เส้นนั่นแน่นี่แน่แล้วบ่นี่
เฮ็ดเลี้ยงเด้ออยู่ผู้เดียวเลยเด้อบัดนี้
แซ่บแล้วจ้ะ
ผ่านแล้วบ่
ผ่านแล้ว
อยู่ผู้เดียวเดียวนี่เด้อ
ใส่มันหมดจ้ะ
พอฟังอยู่
เครื่องหลายๆ
เอา จางเข้ม
แซ่บแล้วจ้ะ
เดี๋ยวเอาล้างไม้ล้างมือกินของกันครับ กับของเขาครับมื้อนี้ ก้อยหอยลาบหอยลาบปลาดุกครับ สมผักเสียนผักร่วมต้องมีหน่อไม้พร้อมผักเตี๋ยวโอ้ยจังซี่เหรอลืมข้าวอยู่เรื่อยเนาะ
ส่วนผักแป้น แม่น ซิมกันเด้อ
อืมสิ่งมื้อเด้อว่าติ ไปไปตัว
แซ่บ
โอเคฮะมาเด้อ เอฟ ซี สมองสุบอนกินของกันครับกินข้าวสวยกัน อืม หอมปลาแดก
มาเด้อจ้ะ
ลาบปลาดุกก็บอกกัน กินฟ้าก็ว่ามันคักอยู่เด้
ลิ้นฟ้า เข้ากันเลย
ของเขาเกลือกัน ลาบได้หลายกันเนาะ แม่น้องไปบ่ได้
จงถ่ายแล้วนำบ่หรอ
ลง
จงไว้อยู่
ลงไว้แล้วเด้อ
เพิ่นมันใส่การกล้วยยังได้หลายกว่านี้เด้
เลิกเรียนมาหิวข้าว
เดี๋ยวมันบ่ได้กินเนาะวันนี้เนาะ
นั่นน่ะ
เดียงเดียง
มันเลี้ยงขึ้นหันขวมหมด
จบเลยเหรอฮะ ได้กินยังบ่
ให้หลังตึม
จบทั้งคนพุ่นน่ะ
คือแม่เตียน ก้อยบักหอยกับตัวที่บ่ยัง
ห่วงก้อยหอยได้ห่วงคนเฮ็ดต้อง
เอามาพี่เลยก้อยบ่หอย
ห่วงคนมันเนี่ย
แม่นบ่บุ เดียงเดียงเวิบเศร้าใส่ต้มหมอลาบปลาดุก
ญาติโต ญาติตกตึกหมอไหมตึกเตา
คันแม่นนั่นอีหลีข้อยเจ็บกว่าหมู่ เพราะว่าข้อยนั่งแบบ
บ่ได้ตั้งท่า
เต็มที่เลย
ลมใส่หม้อ
แม่น้องไผบ่ได้ตั้งท่า
มันเป็นต้มเป็นแกงเป็นเฮียโจกเลยเนาะเมื่อนี้เนาะเอาของเขาจะมีโจก
เดี๋ยวไปปั่นเอาของไง
อืม
นี่เหรอ
มาเด้อพ่อน้อย ทีมงาน พ่อน้อยใส่เดิมเลยกินข้าวน้ำทีมงานอิสานบ้านดงน้อย
แม่หยังก็โทรมาหาแม่แฟนเพิ่นจำบ่ได้
อืมไม่ใช่หรอก
เขียนไว้ตัว
อืม แม่อ้วน แม่อ้วนพระรามสอง มาเด้อจ้ะแม่อ้วน มันอยู่พระรามสอง
เอฟซีไรหมองไรบอลเหรอเจีย
แม่น
อยู่แถวประพิษตัวค่ะ
อืม
พระรามสอง
เดี๋ยวพ่อพ่อแฟนคลับ อยู่ป่าเห็ด
อืม
ถามหาลุงรุ่นกับประตูเพิ่นว่าพ่อใหญ่กับแม่ใหญ่ผู้เห็นน่ากิน ว่าบ่มาตัวเป็นรุ่น
อืม บ่มาจิวะเจีย
ไปเบิ่งแล้วเห็นว่ากินสองเฒ่า
อืม ใหญ่กับแม่ใหญ่เห็นน่ากินแหม นะว่า บ่ได้มา มาเห็ดน่ากินอยู่หั่นล่ะ
ง่วมอยู่ ง่วมง่วมอยู่เหรอวะเจีย
ห่าลางเที่ยก็ได้ไปห่าลางเที่ยก็บ่ได้ไปเด้อเก็บเห็ด
ในอยู่ในกินสู้กันกินเป็นอย่างเนาะเห็นงานละลาบมือมือกับเฮาต้องเฮ็ดในกิน
เก็บเห็ดมันก็ม่วนอยู่เด้วัยรุ่น
หือ
มันอยู่คือกันเก็บเห็ด
มันได้ลุ้น เทิงย่างเทิงดุน
ปลาแดกพวกนี้คือหอมดีเด้อ
นั่นล่ะ
ปลาแดกประตู
พอหน่อยนะ
เอ้าว่าสิคุยบ่ได้หลุดมือ
ยอดกอกก็มี
นะเดี๋ยวกอกผมผมอมลำดีจัง ไปใส่กัน ก็หมักลิ้นใหม่ครับ นอกคาแก่โอ้นอกคาอ่อน
ลูกโดดหักเอานั่นน่ะ หักเออ ลาบแบบนี้ก็ดีเนาะก็ว่าบ่บ่มีกลางแหม
แม่น
กินง่าย
จะได้กับฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้กันเด้อครับก็ขออยู่ดีมีแรงสุขผู้สุขคนครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
จ้า